เวลาที่เราพูดถึงโรคซึมเศร้าเนี่ยโรคซึมเศร้าคืออะไรนะครับโรคซึมเศร้าอันแรกเป็นความผิดปกติทางอารมณ์นะครับเป็นความผิดปกติทางอารมณ์นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะพูดว่าเนี่ยคนคนนี้อารมณ์ผิดปกติแน่นอนทุกคนเคยเศร้านะครับเวลาที่เราอกหักเวลาที่เรามีปัญหาครอบครัวเวลาที่เรามีปัญหาการงานเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับใครก็ตามเนี่ยเราเคยเศร้าแต่ในคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยมันมีอะไรต่างนะครับอันแรกเลยเนี่ยอารมณ์เศร้าที่แสดงออกมันจะรุนแรงกว่าปกติ นะครับมันจะรุนแรงมากนะครับ บางทีเนี่ยมันเป็นอยู่นาน นะครับคนที่ซึมเศร้าเนี่ยบางทีไม่ต้องมีเหตุให้เศร้าก็ได้นะครับเขาจะบอกเลยว่าอยู่ดีเนี่ยอารมณ์มันเหมือนตกลงไปอะหมอเบื่อ แล้วก็เป็นอยู่เป็นเกือบทั้งวันเลยและเป็นติดติดกันหลายๆวันด้วย มันจะไม่ใช่เศร้าประเดี๋ยวประดาวแล้วก็หายไป นะครับอย่างเวลาที่เราเครียดเนี่ยสมมุติเรานึกถึงเรื่องเศร้ามันก็จะแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นเราก็อาจจะหายใช่ไหมครับแต่คนที่เป็นโรคเนี่ยบางทีมันเป็นอยู่เกือบทั้งวันเลยนะครับแล้วเป็นติดติดกันเนี่ยเป็นเดือนนะครับเป็นสัปดาห์ถ้าในทางการแพทย์เนี่ยจะบอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาต้องมีอารมณ์เศร้าอย่างเงี้ยที่เป็นอยู่เกือบทั้งวันเนี่ยติดติดกันนานเกินกว่า2อาทิตย์ นะครับนานเกินกว่า2อาทิตย์นะครับ แล้วก็เขาเองเนี่ยไม่สามารถคุมอารมณ์ให้มันกลับมาเป็นปกติได้อย่างพวกเราเวลาที่เรามีเรื่องเครียดและเราเศร้าหมาดำเราตัวเล็กๆใช่ป่ะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเหมือนกับไปทำอย่างอื่นบางทีเราก็จัดการในเจ้าความเศร้านี้ได้หรือบางทีเราก็ลืมมันไป แต่คนพวกนี้เขารู้สึกว่าโหมันคุมไม่ได้อะมันเศร้าแล้วไม่รู้จะทำยังไงให้มันดีขึ้น นะครับนอกจากนี้เนี่ยพอมันเศร้าหนักๆมันเริ่มส่งผลต่อ การดำเนินชีวิตนะครับส่งผลยังไงบ้างนะครับอันแรกก็เกี่ยวกับการดูแลตัวเองจากเดิมเนี่ยดูแลตัวเองดีก็เริ่มดูแลตัวเองไม่ดี อาจจะนอนหรือว่าเก็บตัวอยู่ในห้องทั้งวันเลย นะครับเขาก็จะบอกเราว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงทำอะไรทำนู่นทำนี่เท่าไหร่มันเบื่อ นะครับอาจจะมีผลต่อเรื่องของความสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับจากเดิมที่เคยเป็นคนสนุกสนานร่าเริงเคย active ทำนู่นทำนี่ได้เยอะๆก็เริ่มไม่ค่อย active ไม่ค่อยอยากทำอะไรเท่าไหร่ นะครับเริ่มมองโลกในแง่ลบ นะครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อหน้าที่การงานด้วยปกติก็ดูเป็นคนขยันไปทำงานทำการเข้ากับคนอื่นได้ค่อนข้างดีตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยอยากไปทำงานละนะครับนอนอยู่บนเตียงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาที่มีคนมาปรึกษาเนี่ยแล้วหมอจะดูว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าป่ะเขาต้องมีอาการพวกนี้ครบ นะครับคือ มันรุนแรงนะแล้วมันเป็นอยู่นานแล้วก็ ไม่สามารถทำให้มันเป็นปกติได้แล้วมันส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นอันนี้แยกเศร้าปกติกับเศร้าที่เป็นโรคออกจากกันก่อน นะครับต้องแยกอันนี้ให้ได้นะครับ